สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูหมูผัดเปรี้ยวหวานนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้ก็คือหมูนะคะ เป็นเนื้อหมูหรือหมูสามชั้นก็ได้นะคะ มีมะเขือเทศ แตงกวา หัวหอมใหญ่นะคะ แต่ว่าเราไม่มี สับปะรดเนาะ เราก็ใช้แค่นี้นะคะ แล้วก็มีซอส ก็จะมีซอสมะเขือเทศนะคะ น้ำตาล พริกไทยป่นนะคะ ซีอิ๊วขาว ก็ซอสน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็มาผัดหมูกันก่อนนะคะ ผัดหมูให้สุกนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้หมูสุกสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะพอหมูเริ่มสุกดีได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วเราก็มาใส่ผักกันก่อนนะคะ ผักที่ว่ามันแข็งๆเราก็ใส่ก่อนอย่างเช่น แตงกวากับหอมหัวใหญ่นะคะ ผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำเปล่ามาค่อยๆทยอยเติมนะคะ ให้กระทะไม่แห้งนะคะ เราก็จะทำให้ผักสุกไวขึ้นนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนพอผักเริ่มนิ่มแล้วนะคะ เราก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ มะเขือเทศเราก็จะใส่ทีหลังเพราะว่าน้องสุกง่ายนะคะ ก็ผัดต่ออีกสักพักหนึ่งค่ะจากนั้นเราก็เริ่มเอาส่วนผสมพวกซอสมาใส่ได้เลยนะคะ ก็จะมีพริกไทยป่นนะคะ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ เครื่องปรุงเราก็ใส่ไปอย่างละนิดก่อนนะคะ จะได้แก้ง่าย จะได้ไม่เค็มไปไม่หวานไป สุดท้ายแล้วเราก็มาใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ผัดไปเรื่อยๆอีกสักแป๊บเดียวค่ะไม่นาน ผัดจนผักนิ่มตามความต้องการนะคะ แล้วก็มาลองชิมรสชาติดูว่ารสชาติที่เราต้องการโอเคไหม ค่ะ ถ้าโอเคแล้วก็ใส่จานได้เลยค่ะทุกคน ดูสิคะหน้าตาสีสันสดมากๆ น่ากินมากๆไหมคะทุกคน ร้อนๆเลยค่ะ สีสันสดร้อนๆใหม่ๆ มาค่ะ มาทานผัดเปรี้ยวหวานใส่หมูกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่ ดูวิดีโอแล้วก็ติดตาม พร้อมให้คำแนะนำขอบคุณมากๆค่ะ